เปิดภาพบ้านหลังใหม่ ชัดเจนแล้วว่าณจุดนี้ไม่มีคำว่า รีเทิร์น 100% สำหรับสถานการณ์เป็นคู่ชีวิตของแพรวพราวแสงทอง และบิ๊กธิติวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เมื่อล่าสุดฝ่ายชายได้ตัดสินใจใช้พื้นที่โซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองโพสต์ภาพถ่ายว่าที่บ้านหลังใหม่ ให้แฟนๆ ได้ส่องความหรูหราระดับคฤหาสน์กันแบบเต็มๆ หลังตัดสินใจย้ายออกจากเรือนหอที่เคยร่วมชีวิตกับอดีตภรรยาพร้อมเดินหน้า move on เต็มกำลัง เท่านั้นไม่พอเพราะงานนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังระบุสถานะหัวใจผ่านแคปชั่น ที่แนบมากับโพสต์ดังกล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนด้วยว่าหนุ่มโสด เริ่มต้นใหม่ ยังไม่สายที่อุดรธานีก่อนที่ผมจะไปเซ็นสัญญาก่อสร้าง FC แฟนคลับช่วยเลือกแนะแบบไหนเหมาะกับบ้านของหนุ่มโสด ขณะที่ทางฝากฝั่งของศิลปินหมอลำซิ่งเสียงหวานแพรวพราวแสงทอง ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านพื้นที่โซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองเช่นกัน โดยมีเนื้อหาใจความว่า เคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อนะต่อไปนี้โสด 100% ตั้งใจทำหน้าที่ของคำว่าแม่ และทำงานที่เรารักให้ดีที่สุดสู้ คืนนี้ลุยงานต่อทางเข้าวัดปากบึงเคหะร่มเกล้า ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับแฟนเพลง รวมถึงเพื่อนพ้องคนใกล้ชิดที่ทราบข่าวต่างก็เข้ามาร่วมเป็นกำลังใจ และเขียนคอมเมนต์ พร้อมซัพพอร์ตทุกๆ ความตั้งใจของทั้งสองคนอย่างต่อเนื่อง